มีความคืบหน้าคดีที่ปราจีนบุรีค่ะที่มีนายทหารยศสิบเอกอะค่ะพาแฟนสาวซึ่งกำลังตั้งครรภ์อยู่กลับบ้านที่สระแก้ว
ครับ
นะคะเป็นเป็นผู้หญิงที่เขาบอกว่าเดี๋ยวคลอดลูกแล้วปีหน้าจะแต่งงานกัน แต่ปรากฏว่านายทหารยศสิบเอกคนนี้ไม่ได้กลับบ้านและไม่ได้แต่งงานแล้วนะคะเพราะว่าถูกคนใช้อาวุธปืนยิงจนเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตในระหว่างนำส่งโรงพยาบาลตั้งแต่
อืม
ยี่สิบหก พฤศจิกายนผ่านมา ยี่สิบ กว่าวันคุณเบนซ์คุณผู้ชมในที่สุดเจอตัวแล้วคนยิงนะคะเป็นไปตามคาดการณ์ก็คือว่าเป็นคดีที่เกี่ยวเนื่องกับ จราจรอะคือขับรถปาดไปปาดมากันบนถนนเนี่ยแล้วก็เลยใช้ปืนยิงแล้วคุณเชื่อไหมว่า ผู้ต้องหาที่จามจับตัวมาได้เนี่ยเขายิงคนตายเสร็จอะเขากลับบ้านไปใช้ชีวิตตามปกติแบบแม้แต่ลูกเมียยังไม่รู้เลยอะว่าไปฆ่าคนตายมานะคะ
ครับ
สิบเอกเอกรัฐเสืออ่ำนะคะวัย ยี่สิบสอง ปีทหารสังกัดกองกำลังบูรพาจังหวัดสระแก้วผู้ตายนะคะที่เสียชีวิตในพื้นที่ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีคืออยู่ระหว่างขับรถผ่านไปบอกว่าถูกกระบะไล่แซงปาดกันไปกันมาเป็นสิบกิโลเมตรจากนั้นก็ถูกประกบยิงจนกระสุนฝังในปอดรถถลายลงริมทางไปนะคะ แล้วเจ้าตัวก็คือเจ็บสาหัสจนกระทั่งเสียชีวิตที่สุดแล้วทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมวันนี้แถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาในคดีนี้แล้ว
สงสัย และเชื่อว่าจะเป็นคนร้ายนะครับ
ในบูเกียรติชายวัย
ก็จึงได้ออกหมายค้น
ห้าสิบสี่ปีค่ะ
แล้วก็ได้ไปทำการตรวจค้นนะครับซึ่งก็ได้จับกุม
ตำรวจเขาสืบจากกล้องวงจรปิดจนรู้รถกระบะคันที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
คนร้ายนะครับ ชื่อนายเกียรติเกียรติชาย
คือหลังจากยิงแล้วเนี่ยด้วยความที่ในบูเนี่ย
นะครับ
เป็นคนในพื้นที่
ครับ
ก็ใช้เส้นทางซึ่งทราบเฉพาะคนในพื้นที่เท่านั้นขับรถหลบหนีไปแต่ในวันที่ก่อเหตุค่ะมีคนนั่งมาในกระบะคันนั้นด้วย
อืม ครับ
ซึ่งถูกตำรวจกันตัวไว้เป็นพยานนะคะเมื่อวานนี้ตำรวจเขาเอาหมายค้นไปตรวจสอบสามจุดหาพยานหลักฐานและพยานบุคคลอื่นเพื่อใช้ยืนยันตัวผู้ก่อเหตุจนกระทั่งไปเจอตัวนายบูหรือนายเกียรติชายซึ่งอยู่ในบ้านพักที่ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีเนี่ยค่ะแล้วก็ยึดของกลางได้ทั้งอาวุธปืนทั้งกระสุนแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุ
อืม
ซึ่งเจ้าตัวก็สารภาพเรียบร้อยแล้วนะคะไม่มีอะไรมากเลยนอกจากว่า ขับรถมาบนถนนแล้วเจอรถของผู้ตายเนี่ยคือ เหมือนกับว่าขอทางจะแซงตัวของผู้ก่อเหตุในบูเนี่ยขับรถกระบะของเขาอยู่เลนขวาส่วนนายทหารยศสิบเอกเนี่ย ขับอยู่เลนซ้ายแล้วก็ติดรถบรรทุกคันข้างหน้าเขาก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะเปลี่ยนเข้าเลนขวาเพื่อแซงแต่เหมือนกับว่ารถของผู้ก่อเหตุขับขนานมากับรถบรรทุกจะแซงก็แซงไม่ได้
ครับ อืม อา กั๊กกันอยู่อย่างงั้นน่ะเออ
อ่าใช่ก็เลยทำให้ทางฝั่งของรถนายทหารเนี่ยเขาบอกเขาโมโห
อืม
ก็ไปขับจี้ตามไล่รถกระบะของ
คนตายอา
นายบูอ่าแล้วก็เหมือนกับไปบีบแตรใส่เขา
ครับ
จากนั้นก็เริ่มปาดกันไปปาดกันมาเป็นสิบกิโลเมตรจนกระทั่งได้จังหวะนายบูปล่อยให้นายทหารเนี่ย แซงขึ้นแต่พอเขาแซงขึ้นมาเท่ากับรถตัวเองปุ๊บก็เอาปืนยิงเขาเลย
ครับ อืม
นะจนกระทั่งรถเขาถลาย
โอ้โฮ
ลงข้างทางไป
ครับ
นี่นะคะเขาบอกว่าตอนที่ยิงเนี่ยใช้มือซ้ายยิงด้วยนะ ใช้มือซ้ายยิงกระสุนโดนนะคะฝังปอดนะคะภรรยาของในบูค่ะนางสาวบุญหลายบอกว่า
อื้อฮือ
ยี่สิบหกพฤศจิกายนวันเกิดเหตุใช่ไหมคะสามีกลับมาบ้านทำตัวตามปกติไม่ได้เล่าให้ฟังด้วยว่าไปทำอะไรมาเพิ่งจะรู้ว่าสามีฆ่าคนตายก็ตอนที่เมื่อวานนี้ตำรวจตามมาจับตัวถึงบ้านนะคะ
อืมไม่ไม่เคยไม่บอกด้วยไม่เคยไม่บอกด้วย พี่ตกใจตำรวจไปเมื่อเช้านี่แหละพี่ก็จะไปทำงานพี่ไป ปลูกมันไปขุดมันกับพวกญาติญาติเขานั่นแหละ พี่ก็ไปเช้าเย็นกลับเขาก็ไม่เคยบอกอะไรพี่ จ้ะพี่ก็ทำงานปกติของพี่ พี่ก็หาเงินส่งรถคันขาวคันนี้แหละก็ช่วยกันใช่ไหมพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเอาแฟนพี่ พี่ก็ชงกาแฟกาแฟแกกินแกก็นั่งกินกาแฟเฉยแกก็ไม่มีอะไร พี่ก็ลงมาซักผ้าแต่อารมณ์อะแกร้อน ไม่คิดว่าแกมีปืนด้วยนะ
นี่ใช้ชีวิตตามปกติมาอีกสัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ วันจนตำรวจมาตามจับตัวถึงหน้าบ้านเนี่ยค่ะแล้วเจ้าตัวก็ยินยอมรับสารภาพแต่โดยดีนะคะว่าเอาปืนไปยิงเขาตายจริงๆเมีย
อืมไม่ไม่เคย
ครับ
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสามีตัวเองมีปืน
อืมโอ้โหนี่นะฮะแค่แค่เรื่องบนถนนอีกแล้วอ่ะ
ค่ะ อ้าวเนี่ยแหละ
เออน้ำผึ้งหยดเดียวเนี่ยก็กลายเป็นเนี่ยแหละครับ ยิงกันตายเลยนะฮะ